สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันวันนี้ครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงจะมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมนะครับในอังกฤษมีศึกมันเดย์ไนท์ลงเล่นกันหนึ่งคู่นะครับเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเกมนี้เล่นกันในช่วงดึกตีสองตรงนะครับเป็นนัดที่สามสิบหกของแมนยูแล้วก็เป็นนัดที่สามสิบห้าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับสถานการณ์ของทั้งสองทีมแมนยูก่อนแข่งเนี่ยมีอยู่ห้าสิบห้าแต้มยังอยู่ในโซนลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะลุ้นได้แบบห่างๆนะครับเพราะว่าทีมที่เหนืออยู่อย่างสเปอร์กับอาร์เซนอลมีแต้มมีแต้มอยู่เหนือแมนยูเนี่ยประมาณหกแต้มแต่ว่าดูจากแต้มแล้วก็ยังไม่ขาดเพราะฉะนั้นเกมที่เหลืออยู่ของแมนยูรวมเกมนี้แล้วอีกสามเกมต้องชนะรวดนะครับส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดเล่นแบบไม่มีความกดดันนะครับรั้งอันดับที่สิบสี่มีอยู่สี่สิบแต้มไม่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นแล้วก็พื้นที่ยุโรปก็ไม่ได้ลุ้นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เบรนท์ฟอร์ดก็คงจะมาเล่นแบบสบายๆให้มันครบตราโปรแกรมแต่ว่าก็คงจะเน้นเหมือนกันนะครับ สภาพความพร้อมแมนยูจะไม่มีแฮร์รี่แม็กควายพอป็อกบาจดอนซานโชแล้วก็ลุคชอนะครับส่วนตัวหลักที่รอเช็คความฟิตก็มีเอดิสันคาวานี่เฟร็ดแล้วก็วานบิซาก้าทีมเยือนก็จะขาดจอร์เกนเซ่นนะครับที่จะไม่มีชื่อในเกมนี้ส่วนพินน็อกกับแคนยอตรอเช็คความฟิตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราฟฟังนิก line up คร่าวๆก็คงจะนำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแนวรุกก็เล่นร่วมกับเอลังกาบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดตรงกลางมีตัวเลือกอย่างแม็กโทเมเนเนมันยามาติดแนวรับดินเลิฟวารานอเล็กเซเลสดาโลประตูเป็นทางด้าน เด เค อาร์ ก็เป็นชุดที่ดีที่สุดของแมนยูณปัจจุบันนะครับทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดก็นำทัพมาโดยอีวานโทนี่นะครับที่จะเล่นในเกมรุกส่วนแผงมิดฟิลด์ก็จะมีคริสเตียนเอริกเซนแนวรับที่จะลงเล่นในเกมนี้ก็ทางด้านฟอนตัสเจนเซน ก็คงจะมาเน้นเต็มที่เหมือนกันสำหรับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดดูชื่อชั้นแล้วก็คงจะเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ดีกว่าเกมแรกเล่นบ้านเบรนท์ฟอร์ดแมนยูสามารถบุกไปชนะถึงถิ่นได้เลยนะครับสามประตูต่อหนึ่งมาวันนี้ผมก็เชื่อว่าแมนยูเวลาเจอทีมที่ไม่ใหญ่เจอทีมที่ขนาดเล็กกว่าหรือว่าขนาดใกล้เคียงกันแล้วก็เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่จะเก็บผลการแข่งขันได้นะครับมาวันนี้ด้วยความต้องการแต้มที่จะลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้ายังมีโรนัลโดมีทางด้านบรูโน่เฟอร์นันเดสอยู่ในสนามเนี่ยเกมรุกยังอันตรายอยู่นะครับบวกกับนักเตะดาวรุ่งอย่างเอลังการวมถึงมาคัตแรดฟอร์ดในโอลด์แทฟฟอร์ดก็เองก็คงอยากจะโชว์ผลงานอาจจะพิสูจน์ตัวเองนะครับดูแล้วคือการมาเยือนเบนการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้มีความกดดันอาจจะเล่นตามสไตล์ของตัวเองเรื่อยๆนะครับก็คงจะไม่ได้อะไรมากอะไรมากมายแต่ถ้าเลือกมุมชนะเนี่ยผมเชื่อว่าการเล่นในบ้านที่โอลด์แทฟฟอร์ดของแมนยูน่าจะดีกว่านะครับโดยเฉพาะคริสเตียโนโรนัลโดช่วงหลังก็ยิงประตูได้เรื่อยๆนะครับเอกมาขาววันนี้ชอบเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดท้ายแล้วเชื่อว่าความเก๋าของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็พรรคพวกน่าจะเอาตัวรอดได้น่าจะเก็บชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่ยากครับฟันธงไปที่เจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเข้าวินครับวันนี้ขอให้แฟนบอลทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ